สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้นะครับ เราก็จะมาต่อยอดจากที่เราได้ฝึกเปียโนกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเพลง หนูมาลีนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้นิ้ว 5 นิ้วอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เสียงใครเสียงมันนะครับ อย่าลืมโดใช้นิ้วโป้ง เรใช้นิ้วชี้ นะครับ มีใช้นิ้วกลาง ฟานิ้วนาง แล้วก็ซอนนิ้วก้อยนะครับเดี๋ยวลองมารู้จักกับเพลงหนูมาลีกันดูนะครับ ลองท่องโน้ตตามไปนะครับ มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน มีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด อย่าลืมนะครับใช้นิ้วใครนิ้วมันนะครับ เดี๋ยวครูจะส่องกล้องไปให้ดูมือนะครับ ลองดูนะครับ มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน มีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด นะครับ นี่คือมือขวานะครับ มือซ้ายก็เหมือนกันนะครับ แค่สลับนะครับ โดก็จะเป็นนิ้วก้อย นะครับ เรเป็นนิ้วนาง มีเป็นนิ้วกลาง แล้วก็ฟานิ้วชี้นะครับ ซอนนิ้วโป้งนะครับ ลองดู มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน มีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด นักเรียนลองฝึกดูนะครับ ทีละมือนะครับ เริ่มจากมือที่ถนัดก่อน เริ่มจากช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ พอเกิดความชำนาญแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นมานะครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆ พอได้มือที่ถนัดแล้วก็ฝึกอีกมือนึง นะครับ มือที่ไม่ค่อยถนัด ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้านักเรียนมี โทรศัพท์2เครื่องนะครับ อาจจะลองเล่น2มือพร้อมกันก็ได้นะครับ ก็จะได้เสียงที่เพราะขึ้นมาอีกแบบนึง นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป นะครับ เราก็จะ ปฏิบัติเปียโนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพบกันคาบหน้าครับ สวัสดีครับ